สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ แอสตันวิลล่าคว้าตัวเปา ตอร์เรส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัว 32.5 ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโร ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าแชร์เอ็นดู กองกลางดาวรุ่งชาวอิตาเลียน เชื้อสายเซเนกัล วัย 18 ปีที่หมดสัญญากับเบนฟิก้า อินเตอร์มิลานประกาศแยกทางกับซามี่ ฮันดาโนวิช ผู้รักษาประตูกัปตันทีม ชาวสโลวีเนียน ทำให้ตอนนี้นายทวารจอมเก๋าวัย 38 ปี มีสถานะเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์แต่อินเตอร์มิลานก็ปิดดีลคว้ายานออเลลบิเซกเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งร่างยักษ์ชาวเยอรมัน ด้วยค่าตัวเพียง 7 ล้านยูโร อัลฮิลาล อีกหนึ่งทีมดังจากซาอุดิอาระเบีย คว้าเซอร์เกย์มิลินโควิช-ซาวิช กองกลางตัวเทพทีมชาติเซอร์เบียจากลาซิโอ ด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร รับชมฟุตบอลแบบฟรีๆ ครบทุกลีกดังได้ที่ FW doofree